สำหรับวันนี้นะคะอยากจะชวนคุณผู้ฟังมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นอย่างผิดปกติค่ะซึ่งตอนนี้กำลังกลายเป็นฝันร้ายของผู้ส่งออกนะคะทั้งที่ตัวเลข GDP ไทยเนี่ยโตไม่ถึง 2% มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะวันนี้ทาง Biztalk ของเรานะคะจะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกกับคุณเกรียงไกร เธียรนุกูลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะท่านก็จะมาพูดถึงเรื่องของผลกระทบจากค่าบาทแข็งที่แข็งมากเป็นประวัติการณ์รวมไปถึงตัวเลขปริศนาต่างๆนะคะโดยเฉพาะเรื่องของยอดส่งออกทองคำแท่งไปยังประเทศเพื่อนบ้านที่พุ่งสูงผิดปกตินะคะซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุสำคัญที่บิดเบือนค่าเงินบาทของเราเดี๋ยวเราไปฟังการพูดคุยกับคุณเกรียงไกร เธียรนุกูลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยพร้อมๆกันเลยค่ะ
เรื่องค่าเงินบาทที่แข็ง ผิดปกติ นะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและ คณะกรรมการร่วมภาคเอกชน3สถาบัน ที่เรียกว่ากกร.เนี่ย
ค่ะ
เราเป็นห่วงมาก
ค่ะ
เพราะว่าปกติแล้วสำหรับการ ส่งออกและนำเข้าเนี่ยซึ่งประเทศไทยเนี่ยในฐานะ ที่เป็นผู้ส่งออกและนำเข้าเนี่ยเราเข้าใจ เรื่องปัญหาความ เปลี่ยนแปลงของค่าเงิน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีปัจจัยสำคัญก็คืออิงกับ หรือว่าตรงข้ามกับ ค่าเงินของสหรัฐหรือค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ
เช่นช่วงที่เวลาค่าเงินของสหรัฐแข็งค่าขึ้น ประเทศคู่ค้าโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอ่อนค่าลง
ค่ะ
ในทางกลับกัน ถ้าค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าค่าเงินบาทและรวมทั้ง คู่ค้าส่วนใหญ่ ก็จะแข็งค่าขึ้นตาม
ค่ะ
เรื่องเกิดขึ้นมาตลอดเวลานี่เป็นเรื่องที่แปลก
อืม
สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจนำเข้าและส่งออก เข้าใจแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วง หลายปีที่ผ่านมาเนี่ย 2-3 ปีเนี่ยมันมีความผิดปกติ เพราะว่าค่าเงินบาทของเราเวลาแข็งเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคหรือในเอเชีย เรากลายเป็นแข็ง
ค่ะ
มากอันดับไม่1ก็ 2นะซึ่งทั้งที่
อืม
มันไม่สะท้อนความเป็นจริงของภาวะเศรษฐกิจของไทยด้วย นะครับเพราะว่าปกติถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจของเราดี GDP เราสูง ทุกอย่างดีเนี่ย มันมีเหตุผลที่ค่าเงินบาทจะมีส่วนเสริมให้แข็งค่าเพิ่มขึ้น
ค่ะ
แต่นี่ในทางกลับกันเนี่ย GDP ของเราในช่วง10 ปี10 กว่าปีที่ผ่านมาทุกคนก็ทราบครับว่า GDP ของเราเนี่ย โตไม่เกิน 2%
ค่ะ
เฉลี่ยนะครับเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่ามันมีความผิดปกติมากซึ่งเราพยายาม หาและพยายามตั้งคำถามนี้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ประเทศไทยกระทรวงการคลังหรือผู้ที่เกี่ยวข้องว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับค่าเงินบาท นะครับเพราะว่าผมจะเรียนคุณชมพูนุชครับว่า
อืม ค่ะ
เราเก็บตัวเลขตั้งแต่วันที่1มกราคมปี68ถึง1มกราคมปี69ปรากฏว่าค่าเงินบาทเราเนี่ยแข็งค่าขึ้นมาประมาณ 8% เศษ
ค่ะ
ซึ่งแข็งเป็นอันดับ2ในภูมิภาคนี้รองจากมาเลเซีย
ค่ะ
นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคู่แข่ง ที่สำคัญเวลาเราเปรียบเทียบเนี่ยเราคงบอกว่าอ้าวมาเลเซียแข็งกว่าเราเราเป็นอันดับ2เราไม่ได้เป็นอันดับ1แต่เข้าใจตรงก่อนว่ามาเลเซียไม่ได้เป็นคู่แข่ง ทางการส่งออก โดยตรงเหมือนกับประเทศ ที่เรายกตัวอย่างก็คือเวียดนาม
ค่ะ
เวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตสินค้าประเภทคล้ายๆหรือประเภทเดียวกันที่ประเทศไทยผลิต และส่งไปในประเทศคู่ค้าเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันแข่งขันกันโดยตรง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นก็คือว่า ทั้งที่เวียดนามเองเนี่ย มีการส่งออกไปสหรัฐเนี่ยกลายเป็นประเทศอันดับ3ที่ได้ดุลสหรัฐอเมริกาในปี67เนี่ยได้ดุลการค้าถึง 120,000 กว่าล้านเหรียญสหรัฐ
อืมค่ะ
ในขณะที่ประเทศไทยอยู่อันดับที่11ได้ดุลการค้าแค่ 45,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ความเป็นจริงนั่นหมายความว่าค่าเงินดอก มันจะต้องแข็งค่ามากกว่าค่าเงินบาทโดยเปรียบเทียบ
ค่ะ
แต่ที่เราแข็งค่าขึ้น 8% แต่ค่าเงินดอกในเวลาเดียวกัน นะครับ เขาอ่อนค่าลง 3% กว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าเขาอ่อนค่าลง 3% กว่าเราแข็งค่าขึ้น 8% เศษรวมกันประมาณ11 10เกือบ 12% เนี่ย ทำให้สินค้าของประเทศไทยแพงขึ้นโดยอัตโนมัติ
อืม
ทำให้ผู้ส่งออกของเราเนี่ยได้รับเงินเป็นเงินบาทลดลงกำไรลดลง
ค่ะ
ต้นทุนแพงขึ้น แล้วก็ทำให้ราคาที่เราจะเสนอขายกับลูกค้าในสหรัฐอเมริกาหรือประเทศอื่นๆแพงขึ้นทันที
ค่ะ
นะฮะคือปัญหาใหญ่และประเทศไทยเป็นประเทศที่พึ่งพาการส่งออก เกือบ 60% ของ GDP
ค่ะ
และนอกจากนั้นค่าเงินบาทจะไปส่งผล ท่องเที่ยว
ค่ะ
ตัวที่กำลังจะนำเงินรายได้เข้ามาเพราะว่า นักท่องเที่ยวมาแพงทันทีเลย
อืม
ซื้อของก็แพงพักก็แพงอยู่ก็แพงเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศที่เขามีค่าเงินอ่อนอย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ยจะเห็นว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ย นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกรวมทั้งคนไทยแห่กันไปหมดเลยเพราะว่าค่าเงินเยนอ่อนค่า
ค่ะ
ครับอันนี้คือให้เห็นชัดว่าแล้วตัวเลขมันก็ออกจริงๆว่า ปี68ที่เราคาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวเราจะได้ประมาณ35ล้าน ถึง36ล้านเนี่ยท้ายสุดเราหายไปเกือบ3ล้านคน
อือฮึ
และใน3ล้านคนเนี่ยไปโผล่ ไปเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยไปเพิ่มที่เวียดนามขึ้นมาอีก 2-3 ล้านคนอันนี้ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าผลเสียของค่าเงินบาทซีเรียสมาก
ค่ะ อื เห็นว่าเนี่ย
เพราะฉะนั้นนี่เป็นหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยและผู้ที่เกี่ยวข้องต้องไปหาต้องไป
ค่ะ
หาความจริงว่า เพราะเหตุใดถึงมีการแข็งค่า ขึ้นผิดปกติซึ่งตอนนี้ ทางกกร.และทางสภาอุดเนี่ยเราได้มีการพูดกันและส่งสัญญาณไปว่าเราเห็นความผิดปกติบางประการเกี่ยวกับการส่งออกทองคำ ไปยังประเทศเขมรหรือกัมพูชา
ค่ะ
นะครับเพราะว่าช่วงที่เดือนกรกฎาคมที่เรามีการปะทะกันครั้งที่หนึ่งและมีการปิดด่านเนี่ย มีสมาชิกของทั้งสภาอุดและสภาหอได้รับผลกระทบจากการปิดด่านมาเรียกร้องให้กกร.ช่วยเจรจากับภาครัฐในการผ่อนปรนให้เปิดด่าน นะครับแต่ว่าพอเราเข้าไปศึกษาว่าอุตสาหกรรมใดจะได้รับผลกระทบเราไปพบ บางอย่างที่เราสงสัยก็คือ สินค้าอันดับที่3ที่มีปริมาณการส่งออกมากที่สุดจากไทยไปกัมพูชาอยู่ในหมวดของเครื่องประดับและอัญมณี
อืมค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาดูในรายละเอียดพบว่ามันไม่มี ทองรูปพรรณเลยหรือไม่มีเครื่องประดับใดๆแต่เป็นทองคำแท่งล้วนๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปตรวจสอบย้อนหลังพบว่าในปี
ค่ะ
2566 ยอดการส่งออกทองคำแท่งจากไทยไปกัมพูชา ปริมาณมูลค่า 12,000 ล้านบาท
ค่ะ
แต่พอมาปี 67 มันทะยานขึ้นมาเป็น 105,000 ล้านบาทโดยประมาณ
โอ้
ครับแล้วก็พอเดือนปี 68 7 เดือนที่เรา มีการค้าขายยังไม่ปิดด่านเนี่ย ยอดก็พุ่งขึ้นไป 70,000 กว่าล้านละ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอ๊ะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมทองคำ จำนวนมหาศาลเนี่ย ถูกซื้อจากกัมพูชาไปเนี่ยมันเป็นความจริงไหม แล้วเงินที่มาเนี่ยมาถูกต้องไหม
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะเห็นว่าตอนนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยก็รับเรื่อง แล้วก็รีบเข้าไปดำเนินการก็มีมาตรการต่างๆมากมายแต่ผมเรียนคุณชมพูนุชครับ
ค่ะ
ภายหลังที่ธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบ มันไม่ใช่ลำพัง มันจะเห็นว่าปริมาณการซื้อขายทองเนี่ยทั้งระบบนะครับ
ค่ะ
มันมีความผิดปกติ เพราะว่านอกจากทองคำแท่งแล้วแต่มันจะมีทั้งทองคำที่เป็น gold future
อืม
นะครับ ต่างๆเนี่ย ปริมาณการซื้อขายของ ทองทั้งหมดรวมกันแต่ไม่ได้ส่งไปถึงกัมพูชาที่เดียวนะครับแต่ว่ามันมีปริมาณมากถึง
ค่ะ
50% ของ GDP ไทย
ค่ะ
และนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ต้องไปหาความจริงว่ามันเป็น ตัวที่ทำให้ค่าเงินบาทของไทยเนี่ยแข็งค่าผิดปกติ ที่ขัดแย้งต่อพื้นฐานเศรษฐกิจของไทยหรือเปล่าครับ
ค่ะมีคาดการณ์ว่าแนวโน้มของค่าเงินบาทมีโอกาสที่จะแข็งค่าต่ำกว่ากรอบ30บาทต่อดอลลาร์สหรัฐตรงนี้เรามองยังไงคะ
คืออย่างนี้ครับถ้าเกิดเรายังไม่มีมาตรการที่ดีพอหรือว่าป้องกันได้ทันเนี่ย แนวโน้มที่เราเคยคุยกันเราก็วิตกกันว่าค่าเงินบาทจะแข็งค่าขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันเคยต่ำกว่า31บาทแล้ว
ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าเกิดปล่อยให้เป็นอย่างนี้โดยไม่มีมาตรการที่ดีพอหรือว่าแก้ไขได้ถูกจุดเนี่ยมีโอกาสจะเห็นต่ำกว่า30บาทแน่นอน นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ขณะนี้ต้องยอมรับว่าทั่วโลก กำลังที่จะทิ้งดอลลาร์แล้วไปถือครอง สินทรัพย์หรือว่าพวกหลักประกันที่ดี ที่มีความมั่นคงก็เช่นพวก ทองคำ
ค่ะ
เงิน นะครับหรือว่าทองแดงจะเห็นเลยว่าพวกที่เป็นสินทรัพย์ลักษณะนี้โดยพอเห็นทองคำไหมครับทำนิวไฮเกือบทุกวัน
ค่ะใช่
ปรับค่าทุกวันเพราะฉะนั้นตอนนี้จะใกล้ถึง 80,000 บาทแล้วต่อบาทหนึ่ง
อือฮึ
มันเร็วมากนะครับจากแต่เดิมเนี่ยตอนถึง 40,000 บาททุกคนก็ตื่นเต้นว่าโอ้ไปไกลแป๊บเดียว 50,000 60,000 70,000 แล้วนี่กำลังจะไป
ค่ะ
80,000 หลายคนพูดว่า ถ้าสถานการณ์ยังเป็นในแนวทางนี้แล้วก็จะมีเรื่อง geopolitics หรือเรื่องของความขัดแย้งทางภูมิภาคจะมีเรื่องสงครามจะมีเรื่องหลายๆอย่างเนี่ย คนทั่วโลกนะครับ ทุกประเทศกำลังจะหันไป
ค่ะ
ตุนทองคำตุนพวกแร่หลักแร่หายากหรือว่าพวกสินทรัพย์เหล่านี้ที่เป็นเงินเป็นทองแดงพวกนี้ราคาพุ่งกระฉูดเลยเพราะฉะนั้นทองคำจะเป็นตัวที่ดึงทำให้ค่าเงินบาทซึ่งเราอิงกับค่าทองคำมาตลอดเนี่ยยิ่งทองคำแพงเท่าไหร่ค่าเงินบาทก็มีโอกาสที่จะถูกดึงไปให้แข็งค่าเท่านั้นครับ
อืม ค่ะ ก็ชัดเจนนะคะว่าถ้าประเทศไทยนั้นไม่มีมาตรการที่ดีพอค่ะเงินบาทนั้นอาจจะแข็งค่าจนหลุดกรอบ30บาทต่อดอลลาร์สหรัฐและส่งผลกระทบต่อภาคการส่งออกและท่องเที่ยวไทยให้กระอักเลือดกันอีกแน่นอนค่ะและนี่ก็คือโจทย์ใหญ่ที่ภาครัฐจะต้องเร่งตรวจสอบและดำเนินการแล้วก็ออกมาตรการที่มีประสิทธิภาพนะคะ